สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผมขอถามครับผมทำงานไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนผมได้บำเหน็จใช่ไหมและผมทำมาตราสี่สิบมีผลกับบำเหน็จไหม อ่ะส่วนแรกก่อนนะครับไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับคำว่าทำงานเนี่ยไม่รู้ทำงานอะไร มีงานหลายประเภทนะครับที่ไม่ได้เข้าข่ายเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม เมื่อเราทำไปแล้วถามว่าเราจะได้บำเหน็จจากประกันสังคมไหมไม่ได้ครับเพราะเราไม่ได้นำส่งเงินสมทบเข้าไปให้กองทุนหรือแม้แต่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามก็ตาม ถ้าเป็นในช่วงที่ประกันสังคมยังไม่ได้เรียกเก็บเงินสมทบส่วนชราภาพอย่างเช่นเป็นก่อนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย ก็ไม่มีบำเหน็จครับจะบำเหน็จบำนาญก็ไม่มีเพราะเราไม่ได้สะสมเงินส่วนชราภาพดังนั้น ถ้าจะให้คำถามชัดเจนมากขึ้นนะครับก็คือ เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนำส่งเงินสมทบส่วนชราภาพไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนได้บำเหน็จใช่ไหมคำตอบคือถูกต้องครับได้บำเหน็จ ไม่มีสิทธิ์ได้เป็นบำนาญ นะครับเพราะส่งไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน ยังไม่เกิดสิทธิ์เป็นบำนาญถ้าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนขึ้นไปเป็นบำนาญถ้าไม่นำส่งเลยไม่มีทั้งบำเหน็จไม่มีทั้งบำนาญครับอ่ะส่วนท้ายของคำถามนะครับผมทำมาตราสี่สิบมีผลกับบำเหน็จไหมครับ ถ้าหมายถึงบำเหน็จ ที่เกิดขึ้นจากการสะสมสถิตินำส่งเงินสมทบส่วนชราภาพในตอนที่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามก็ต้องบอกว่าไม่มีผลครับ หรือแม้แต่เป็นบำนาญก็ตามไม่มีผลเพราะมาตราสี่สิบเนี่ยแยกออกไปต่างหาก ไม่ได้มาเกี่ยวข้องกันไม่ได้ถูกนับรวมกันถ้าเป็นสามสิบสามกับสามสิบเก้าเนี่ยมันคืออันเดียวกันสถิติมันจะเกี่ยวพันกันเพราะมาตราสามสิบเก้าถูกออกแบบมาสำหรับคนที่ออกจากงานแล้วกำลังหางานใหม่อยู่ได้มีการใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องและวัตถุประสงค์คือต้องการใช้สิทธิ์แบบเดิมมันจึงผูกพันกันมันจึงกระทบกันแต่พอเป็นมาตราสี่สิบเนี่ยคือแยกออกไปเลยไม่ได้มาผูกพันกันสถิติอะไรต่างๆไม่กระทบกันเพียงแต่ว่า ถ้าเรายังเป็นมาตราสามสิบสามหรือมาตราสามสิบเก้าอยู่เราเป็นมาตราสี่สิบไม่ได้แค่นั้นเองครับเมื่อเป็นไปแล้วสถิติไม่เกี่ยวข้องกันแล้วครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ